สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับเช่นเคยนะครับเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์เหรียญยอดนิยมนะครับดูตำหนิเก๊แท้ ดูราคาตลาดนะครับแล้วก็ยินดีรับเช่าซื้อพระขายแลกเปลี่ยนนะครับส่งมาทางไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ รุ่นรวยรวยรวยหรือว่า3รวย นะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ ออกปี 2536 นะครับเนื้อนวะจำนวนการสร้างทั้งหมด 24,888 เหรียญนะครับรุ่นนี้3รวยนะครับมีเนื้อ ทองแดง เนื้อสตังค์เนื้อนวะ นะครับเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำนะครับ เนื้อนวะโลหะเขาดูกันยังไง ทำไมถึงเป็นเนื้อนวะโลหะ นะครับก็จะมีโค้ดตรงนี้ด้านบนซ้ายมือ นะครับเป็นนวะโลหะ โค้ดอยู่ตรงนี้ องค์นี้ไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวได้สวยๆผมจะนำมาทำ คลิปแบ่งปันความรู้ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูกันใหม่นะครับองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะ โค้ดอยู่ด้านบนซ้ายนะครับ แล้วก็นี่เห็นอยู่ เห็นไหมครับเนื้อนวะโลหะเนี่ยจะออก บางองค์ก็ออกแดงๆเขียวๆนะครับองค์นี้ออกเขียวๆค้ำๆนะครับ ออกเทาๆนะครับ ยังเห็นความเป็นนวะอยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับ เรามาดูเกแท้กัน ดูเกแท้กันก่อน รุ่นนี้นะครับดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยาก โค้ดเนี่ยเป็นโค้ดตอกนะครับ โค้ดตอก องค์พระนะครับเนี่ยก็จะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เบสิกเหรียญนะครับเหรียญตึงไม่บวมนะครับแล้วก็ตัวหนังสือยันอะไรคมลึกชัดเจน แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับสังเกตที่มือเนี่ยส่วนมากก็จะไม่ค่อยชัด นะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับ มีชัดนะครับแต่ว่าก็หายาก โค้ดก็เป็นโค้ดตอกนะครับ ดูไม่ยากนะครับรุ่นนี้ เนี่ยตรงนี้เขาจะเขียนว่ารวยรวยรวยนะครับวัดไร่แตงทอง เรามาดูด้านหลังรูเจาะ นะครับรูเจาะก็ไม่ใหญ่นะครับ ธรรมชาติ ตึงนะครับเห็นไหมจะมีรอยคล้ายๆรอยตะไบนะครับขอบเหรียญ เหรียญตึงนะครับ นี่เห็นไหมนี่ตรงนี้เห็น ว่าเป็นนวะเห็นไหมครับ นี่แดงๆเขียวๆนี่ครับ เห็นอยู่เห็นอยู่ แล้วเรามาดูที่ตัวตัดเหรียญนะครับ เห็นไหมครับว่า สับไม่ขาดนะครับมีร่องรอยการฟันเพราะว่า เนื้อนวะนะครับค่อนข้างจะแข็ง อยู่ทั้งสองฝั่งครับ โอ้นี่ยังมี ผิวไฟเห็นอยู่ตามขอบนะครับเห็นไหม นี่ครับ และจุดจ่ายตังของผมดูตรงไหนนะครับจุดอ่อนเหรียญนี้ คำว่าเนื้อนวะโลหะนะครับยังไงก็ต้องเป็นนวะตามที่ผมต้องส่องลงไปนะครับเห็นไหม คือเก๊เนี่ยเขาทำเนื้อนวะไม่เหมือนแน่นอนเพราะว่าเนื้อนวะเป็นการผสมโลหะของโรงงานนะครับแล้วก็ทางวัด ที่เขาจะใส่อะไรลงไปนะครับ เขาก็จะออกมาตามเอกลักษณ์ของแต่ละวัดแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นนะครับนี่เห็นไหม คำว่านวะมันก็จะมีแลบๆเขียวๆแดงๆนะครับ ถ้าเป็นทองแดงก็จะเป็นทองแดงผิวไฟไปเลยนะครับ อันนี้คือจุดอ่อนนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือ นะครับ เราได้พระมา ตัวเปล่านะครับเราพลิกปุ๊บเห็นไหม เป็นฟันเลยบัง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 ตรงนี้ครับครอบเหรียญพลิกตรงนี้ครับนี่เห็นไหม เป็นฟันเลยครับปึ๊ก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 นี่ครับหนีไม่ออกนะครับ ทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ ราคาค่านิยมตอนนี้อยู่ที่หลักพันนะครับ หลักพันกลางๆก็ประมาณสัก 3,000 4,000 5,000 อะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่ความสวยนะครับ ก็ราคาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับ หรือว่าพี่ๆมีวิธีการดูตรงไหนนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับใคร แบ่งปันกันได้นะครับสำหรับพี่น้องสมาชิกในช่องเป้งโทนพระเครื่องนะครับแล้วก็มา รอชมนะครับว่าคลิปหน้าเป็นคลิปหลวงพ่อท่านใดนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ